ขี่บ้างครับคือเวลาแบบ ออกมาฟิตเนสแถวบ้านหรือว่าไปซื้อของเซเว่นอะไรเงี้ยผมก็จะได้ใช้มอเตอร์ไซค์ด้วย
เป็นไงบ้างคะรุ่นรุ่นนี้มันแบบเหมาะกับเรา
โอ้ผมว่า เริ่มจากสไตล์ก่อนผมว่า VESPA เป็นมอเตอร์ไซค์สำหรับคนที่แบบว่ามีสไตล์แล้วใครที่ขี่ VESPA ก็จะดูแบบดู in trend ดู timeless ดูร่วมสมัยดูคลาสสิกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันมันทำให้ลุคของเรามันสมบูรณ์แบบ
วินนะคะ
ครับเช่นกันเลยครับคือผมรู้สึกว่าสไตล์ของเขาด้วยสีของเขาเนี่ยมันขับง่ายแล้วทั้งได้ทั้งยูนิเซ็กผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยครับวัยวัยรุ่นก็ได้โตหน่อยก็ได้เงี้ยครับขับได้หมดเลยครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะเห็นแบบว่าขี่ VESPA ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออมีโอกาสไหมคะ
ครับผม แต่จริงๆผมว่าสำหรับผมนะผมไม่ค่อยได้ขี่แต่พอผมมาได้ขี่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันขับง่ายมากๆขี่ง่ายมากๆนะครับเราจะขี่สั้นๆไปทำงานก็ได้หรือไปซื้อของหน้าปากซอยก็ได้อะไร
และจริงๆสมรรถนะดีด้วยคือไม่ใช่ว่าเห็นว่าหน้าตามันแบบดูมีสไตล์น่ารักและแต่ขับไม่ดีแต่จริงๆคือเร่งขึ้นระบบเบรกอะไรก็คือผมว่ามันปลอดภัยมากๆ
ฝากหน่อยแบบใครสนใจเนาะ
ก็
ครับผมได้ครับก็ฝากเป็นรุ่นของผมด้วยกันนะครับเป็น
ครับ
แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า ไอ เก็ต นะครับ Sand Edition นะครับเป็นสีเบจนะครับผมก็ขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลย
ครับของของผมนะครับวันนี้ที่ผมขับ
คลับเหรอครับมันคลับแล้ว
ครับของผมวันนี้ที่ผมขับนะครับก็จะเป็น เอส หนึ่งสองห้า นะครับ I Get C Edition ครับผมเป็นสี blue ครับนี่ครับก็ผมว่าขับได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงน่ารักมากๆครับมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีกระจกข้างหน้าด้วยมีตะแกรงข้างหลังด้วยก็คือแบบใช่ใช่ functional มากๆครับก็ฝากด้วยครับ
กันลม ครับ ได้หมวกกันน็อกครับ
ฝากถึง